สวัสดีค่ะพบกับช่องปู่ย่าหลานกับน้องออลีนนะคะวันนี้หนูจะมาแกะลุ้นการ์ดทองของขนมแคมปัสกันนะคะ เพื่อนๆเอาใจช่วยหนูหน่อยนะคะ ว่าหนูจะได้การ์ดทองไหม เรามาแกะกันเลยนะคะ โอเค แบทแมน อยากได้ฮีโร่บาย หนูชอบฮีโร่บาย หนูได้แคทวูแมนนะคะ ชึบ หนูได้อควาแมนนะคะ หนูได้กรีนแลนเทิร์นนะคะ ซ้ำ ได้แคทวูแมนนะคะ ซ้ำนะคะ หนูได้แบทแมนนะคะ ซ้ำ ซ้ำนะคะ หนูได้แพนกวินนะคะ ยังไม่ซ้ำนะ ซ้ำสามแล้วค่ะ ได้ซ้ำสามแล้ว อยากให้ซ้ำเพิ่มสาธุ ซ้ำค่ะ หนูได้อควาแมนนะคะ ซ้ำแล้วค่ะ อันนั้นเก็บไม่ได้ อยากได้การ์ดทอง อยากได้การ์ดทอง ได้การ์ดทองเตอร์ หนูได้ไซบอร์กนะคะ หนูได้อควาแมนนะคะ ซ้ำอีกแล้วค่ะ แต่ซ้ำเยอะเกินไปแล้วนะ พวกเยอะมากเลย หนูได้อันนี้นะคะ ไม่ซ้ำนะคะ หนูได้แบทแมนนะคะ ไม่ได้การ์ดทองเลยอะ สงสัยจะแกะยาก หนูได้แบทเกิลนะคะ การ์ดนี้ขอให้ได้การ์ดทองเธอสาธุ อะไรอ่ะซาแซนนะคะ อันนี้ ดูเลย หนูได้เดอะลิเดอร์นะคะ เริ่มเปิดเผยหรือยัง <gasps> ซ้ำค่ะทุกคนแบทเกิลนะคะซ้ำแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ได้อันนู้นเลยอ่ะ หนูได้ซูเปอร์เกิร์ลนะคะหนูชอบมากเลย มา หอนี้แกะยาก หนูได้แบทแมนซ้ำนะคะ นี้แกะยากนะ เหมือนจะได้หนูได้แบ็กอดัมนะคะ หนูได้เพนกวินนะคะ ซ้ำค่ะ หนูได้ Wonder Woman นะคะ Wonder Woman นั่นแหละ หนูได้ยังไม่ได้การ์ดทองเลยค่ะ การนี้แกะยากน่าจะได้การ์ดทองอีกแน่นอนเลย จะโชว์แล้วนะ1 2 3หนูได้กรีนแลนเทิร์นนะคะ หนูได้ไซบอกนะคะไม่ซ้ำนะ อยากได้การ์ดทองอ่ะยังไม่ได้เลย หนูได้อควาแมนนะคะ ซ้ำด้วย จะเฉลยแล้วเนี่ย อยากได้ หนูได้ซุปเปอร์เกิร์ลนะคะ ไม่ซ้ำ ซุปเปอร์เกิร์ลนะคะ ซ้ำค่ะ เปิดมาอันแรกก็ซ้ำ ซ้ำ หนูยังไม่ได้เลยขอให้ได้การ์ดทองสักหนูได้ซ้ำอีกแล้วค่ะ อยากได้อ่ะ หนูยังไม่ได้เลย หนูได้ซาแซมซ้ำนะคะ เฮ้ย ว้าว หนูได้ฮาร์ลีควีนนะคะ ฮาร์ลีควีน หนูชอบฮาร์ลีควีน โอ้ย หนูได้กรีนแลนเทิร์นนะคะ หนูได้ เดอะลินเดอร์ซ้ำนะคะ หนูได้เพนกวินค่ะ ซ้ำอีกแล้ว แต่ ใบสุดท้ายจะได้อะไร มียกพ่วงมาแล้ว หนูได้อควาแมนนะคะ ซ้ำค่ะ เสียดายไม่ได้การ์ดทองเลย เราก็แกะลุ้นเสร็จกันแล้วนะคะ ไม่ได้การ์ดทองเลย เสียดายจังเลย ฝากติดตามช่องปู่ย่าหลานกับน้องออลีนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ